คุณรัตการครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ต้นสัปดาห์แบบนี้ยังมีหุ้นเหลือให้ซัดกันหรือเปล่าคะ
ก็ ต้องยอมรับว่าสัปดาห์นี้เรื่องยากละเพราะว่ามันมีหลายประเด็นนะฮะ
ค่ะ
การเมืองด้วยเรื่องต่างประเทศด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง ก็ต้องมาจับหุ้นตัวเล็กนิดหนึ่งนะตัวเล็กแล้วก็
ค่ะ
technical support แล้วก็มีประเด็นบ้างเล็กน้อยมาผสมผสานกันไป แล้วก็มีลุ้นเรื่องผลประกอบการสองสามประเด็นนี้แหละครับ
ค่ะ
เอามารวมๆกัน แล้วก็หาหุ้น ประเภทอย่างเงี้ยมา เล่นกันสักสัปดาห์หนึ่ง
ค่ะ
ผม เล็งหุ้นอยู่ตัวหนึ่งซึ่งน่าจะเข้าข่ายประเด็นที่ผมเรียนมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
หุ้น MDX นะฮะ
อ๋อฮะ
มด X นั่นเอง
จำมากเลยค่ะ MDX ค่ะ
นะครับ มด X ของเรานะครับก็เล็งเรื่องของแนวโน้มการขายที่ดินปริมาณมากในไตรมาสที่2นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ราคาหุ้นถือว่าต่ำกว่า book value เยอะครับ book value เขา6บาทนะครับเพราะว่าพาเขา10บาท
ค่ะ
เพราะหุ้นแบบนี้ผมว่า ถือว่าเป็นหุ้นที่มีพรีเมียมซ่อนอยู่พอสมควร นะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สัญญาณเทคนิคเองมีสัญญาณ rebound ด้วยผมว่าน่าเล่นให้แนวต้านในเทคนิคไว้นะครับ
ค่ะ
ที่ประมาณ3.70 บาท ในระยะประมาณสัก1สัปดาห์เศษๆโดยประมาณ
Stop loss ตรงไหนได้บ้างคะ
แนวรับดูมาทั้งวันแล้วผมว่าแถวนี้นะครับรับได้
อ๋อ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงแล้วคะ
ถ้าเปลี่ยนแปลงนะครับ
ถ้าวูบกับ
หลุด ตรง344ก็ต้องตัดอวัยวะครับ เอาอย่างนั้นเลยนะมีจุดในการ
<laughs> ชัดเจนค่ะ 344นะคะ Stop loss กัน
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ดูแนวโน้มแล้วถือว่าไม่เลวเพราะว่าที่ผมเรียนครับ book value 10 บาทเลย book value 6 บาทเลยเพราะว่าพา10 บาท
อืม
เป็นหุ้นที่มีมูลค่าซ่อนอยู่พอสมควร
อ๋อ การซ่อนแล้วจะโผล่6 บาทสักเมื่อไหร่กันนะ
นะครับเราก็มาดูกันนะครับคงไม่ได้หวัง6 บาทนะครับแต่ผมคิดว่าราคาหุ้นเนี่ย เคยขึ้นทะลุ4 บาทไปเมื่อสักเดือนที่แล้วนี่เอง
ค่ะ อือฮึ
ผมว่ายังมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าข่าวเรื่องของการขายที่นั่นเองนะครับ
ค่ะ ขายที่ที่ไหน
นะครับงั้นฝาก เขามีที่นิคมอุตสาหกรรมอยู่เยอะครับ
อ๋อ
เยอะนะครับก็มีโอกาสจะขายที่200
ค่ะ
ไร่ให้ญี่ปุ่นแล้วก็มีโอกาสขายที่ได้หลายร้อยไร่ให้กับ ต่างชาติที่จะมาย้ายฐานการผลิตในค่ายรถยนต์นะครับ
มีหุ้นตัวหนึ่งที่ทางเด็กแนวให้เมื่อวันสัปดาห์ที่แล้วคือเจนโก้นะคะสถานการณ์ของหุ้นตัวนี้จะต้องปรับกลยุทธ์ยังไงต่อคะ
ครับ ยังดีครับ ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเพราะว่าเจนโก้เราเก็งเรื่องผลประกอบการไตรมาส 2ที่เรียนไปครับ
ก็ต้องถือต่อไป
ครับยังได้อยู่ครับ
กับราคาตรงนี้อยู่นะคะ
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็